ดาวพิมพ์ทองรีวิวแอสตราแค่เข็มแรกอาการเป็นแบบนี้เลย จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เรื่องราวของวัคซีนโควิดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พูดถึงอย่างมากมายในตอนนี้ เหล่าดาราดังและหลายๆคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว ต่างออกมารีวิวอาการที่พบว่าบางคนปกติดี ในขณะที่บางคนมีอาการข้างเคียง ล่าสุดนักแสดงสาวดาวพิมพ์ทองที่วานนี้ หก กรกฎาคม หกสี่ เธอฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาโดยเผยว่ารีวิวแอสตราเซเนกาเข็มแรกเมื่อคืนตั้งแต่หนึ่งทุ่มมีไข้อ่อนๆ เริ่มชานิ้วมือยาวจนถึงตีหนึ่งทยอยขึ้นจาก สามสิบเจ็ดจุดห้า ถึง สามสิบเก้าจุดหก ไข้สูงที่สุดตั้งแต่เกิดมา มีอาการหนาวสั่นตัวร้อนเหมือนไฟ ต้องคอยเช็ดตัวไล่ไข้ตลอดเวลา ปวดเมื่อยแทบจะตาย นอนไม่ได้เลยอะจนช่วงตีหนึ่งไปแล้ว เริ่มเหงื่อออกไข้ค่อยๆลดลง ผลข้างเคียงอื่นไม่มีไม่คลื่นไส้ ฉีดมาครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว ตอนนี้มีแค่ไข้อ่อนๆ ยังปวดตัวอยู่มาก แขนที่ฉีดไม่ปวด ไปปวดแขนที่ไม่ได้ฉีดงงมาก ดูอาการวันนี้อีกทีว่าจะมีอะไรไหม ขอขอบคุณภาพดาวพิมพ์ทอง ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ